ในคดีแตงโมเนี่ยนะครับนอกจากตำรวจ นะมาทำดีแล้วเนี่ย ยังมีหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรม นะหรือเรียกว่า DSI เข้ามาทำคดี น้องแตงโม อันนี้เป็นนิทานนะผมจะเล่าพี่น้องประชาชน มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง นิทานเรื่องนี้ เป็นเรื่องไม่จริงนะครับเป็นเรื่องพูดเล่นๆกันในวงกาแฟ นะ เมื่อหลายปีก่อนนะครับหลายปีก่อน มี คนจีนคนหนึ่ง นะ เล่นน้ำอยู่ที่ อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะ แล้วก็ ถูกผัวเนี่ย สามีเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรรมอำพราง นะ โดยที่เมียเนี่ย เสียชีวิตที่สระว่ายน้ำ ที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเป็นข่าวดังมาก นะคดีนี้เป็นคดีสมมุตินะเป็นคดีสมมุตินะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องสมมุตินะไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังในวงกาแฟ ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นข่าวดังใหญ่โต ทั่วปฐพีเลย แล้วปรากฏว่า ตำรวจเนี่ย ก็ถูกสั่งไม่ให้ทำคดี ก็โอนมาให้หน่วยงานหนึ่งผมก็ไม่รู้หน่วยงานอะไรนะ อยู่ที่ประเทศ เอธิโอเปียหน่วยงานเนี้ย ซึ่งเป็นหน่วยงานพิเศษอยู่ที่ประเทศเอธิโอเปีย ก็ปรากฏว่ามีผู้ชายคน เป็นหัวหน้าชุดทำงานตอนนั้นนะ เป็นมิสเตอร์ นะ มิสเตอร์ลำไย ครับเป็นมิสเตอร์ลำไย มิสเตอร์ลำไยเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะทำงานในคดีเนี้ยอยู่ที่ประเทศเอธิโอเปีย ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วย FBI หรือหัวหน้าหน่วยอาชญากรรมพิเศษหรือคดีพิเศษ นะครับ เขาก็โอ้ยทำจนกระทั่ง สำนวนที่ตำรวจส่งไปให้มี300แผ่น นะ ปรากฏว่ามิสเตอร์ลำไยเนี่ยหัวหน้าคณะ FBI ไปดึงสำนวนที่เป็นผลชันสูตรการตายสำคัญของตำรวจออก ไป 3-4 แผ่น นะ แล้วก็มีคำสั่งไม่ฟ้องหรืออะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ย ทำให้ ญาติของคนตายที่เป็นคนจีน นะ ผู้หญิงเนี่ย ก็มาร้องนี่แหละเหมือนคดีแตงโมเลย ว่าเอ้ยเนี่ยมัน ไม่มีความเป็นธรรม มีการช่วยผู้ต้องหาให้พ้นผิด นะ ผลสุดท้ายเนี่ยประเทศเอธิโอเปียเนี่ยนะ ที่มีหน่วยงานของเขาเรียกเหมือนบ้านเราคือปปช.
ก็มีการตั้งกรรมการขึ้นมา โดยที่ฝ่ายญาติคนตายไปพร้อมทนายความไปร้อง หน่วยงานของเขาเนี่ยเหมือนปปช.บ้านเราเนี่ย ไอ้มิสเตอร์ลำไยเนี่ย นะ ที่มีการทำคดีพิเศษเนี่ย ฆาตกรรมอำพรางเลยนะ มีการทุจริตคอร์รัปชัน ในการดึงสำนวนออก แล้วก็บอกว่าคดีเนี่ยไม่ได้เป็นคดีฆาตกรรม เท่าที่ทราบมานะ ตอนนี้ หน่วยงานพิเศษ ก็มีการตั้งกรรมการ นะตั้งกรรมการสอบทุจริตไอ้มิสเตอร์ลำไยคนนี้ ที่ทำเหมือนคดีน้องแตงโมนี่แหละ นะ แต่มันชื่อมิสเตอร์ลำไย นี่เราให้สู่กันฟังเป็นนิทานนะ เราสู่กันฟัง ซึ่งในเร็วนี้ อาจจะมีโป๊ะแตกก็ได้นะ อาจจะมีคนเนี่ยที่ทำคดีเนี่ย นะ คดีนี้ถูกชี้มูลความผิด ว่าทุจริตต่อหน้าที่ในการดึงสำนวน คดีของคนจีนนี่ออก ผมถึงบอกนะครับว่า ไอ้บางทีเนี่ย นะ ผมก็ไม่รู้หรอกผมเป็นโคนันเมืองไทย ก็เสือกไปรู้ข้อมูลตรงเนี้ย ว่าไอ้มิสเตอร์ลำไยเนี่ย นะ มันเป็นคนที่ทุจริตคอร์รัปชันเหมือนกัน พอสุดท้ายเนี่ยมัน มาทำคดีที่ เมืองไทย มันก็ทำคดีฆาตกรรมอำพรางคดีหนึ่ง แล้วมันก็บอกเลยว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีฆาตกรรมอำพรางไม่มีหลักฐานเพียงพอ นะ พูดโอ้ยน้ำไหลไฟดับ ไม่มีหลักฐานที่จะว่าเป็นฆาตกรรมได้เลย นะ เพราะไอ้มิสเตอร์ลำไยเนี่ยมันเคยทำมาแล้วในคดีฆาตกรรมอำพรางเนี่ย นะและปรากฏว่าสุดท้ายมันก็ไปดึงสำนวนออกที่ชี้ว่าเป็นคดีฆาตกรรมอำพราง นะ จนกระทั่งจะถูกหน่วยงานของ ประเทศนั้นๆกำลังจะชี้มูลความผิด เดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็คอยติดตามนิทานเรื่องนี้ต่อไป นะว่าไอ้คนคนนี้ พฤติกรรมมันเนี่ยนะ พอมันได้เป็นใหญ่เป็นโต มันกลับหน้ามือเป็นหลังตีน นะ มันเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่มีฝีมือ นะแต่ปรากฏว่ามันเอาความรู้ความสามารถของมัน ไปใช้ในทางที่ผิด แล้วข่าวนะ ว่าคดีที่มันนำที่ประเทศเนี่ย โอ้โห มันได้ไปหลายตังค์ มันได้ไปหลายตังค์ เนี่ยที่ทำคดีพวกนี้ได้ไปหลายตังค์ ที่มันจะถูกปปช.ชี้มูลความผิดเนี่ยเหมือนบ้านเราเนี่ยนะ เนี่ย มันได้ไปหลายตังค์ นี่แหละนะก็อยากจะเล่าสู่กันฟังเรื่องสภากาแฟ พี่น้องประชาชนครับ มีอธิบดีชื่อดังคนหนึ่ง นะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นอธิบดีที่อยู่หน่วยงานสังกัด นะ หน่วยงานดังมากระดับประเทศ นะครับ เดิมเนี่ยอธิบดีคนเนี้ย นะ มี คู่รัก แล้ว เอาว่ามีครอบครัวแล้ว บอกก่อนว่า อธิบดีคนเนี้ย ไปเห็นลูกน้องของ เมียลูกน้องตัวเองอย่างนี้ว่า ไปเห็นเมียของลูกน้องตัวเอง เข้าตากรรมการ ถูกสเปคถูกใจเลย นะ ถูกสเปคถูกใจ โอ้โห ทำอะไรก็ถูกใจไปหมด กาแฟว่าขมก็บอกว่าหวาน กินข้าวผัดก็บอกอร่อย นะ อธิบดีคนนี้ เห็นลูกน้องตัวเองเนี่ย อยู่ในสังกัดตัวเองด้วยนะพี่น้องประชาชน ปรากฏว่า จะไปไหนมาไหนก็ต้องพาไปด้วย อ้างว่าเอาไปดูงานราชการ นะอ้างว่าเอาไปดูงานราชการ เนี่ย ล่าสุดเนี่ยนะ มีการไปดูงานกันที่นู้น ที่ประเทศ เอธิโอเปียเหมือนกัน เขาก็ไปดูงานที่ประเทศเอธิโอเปียอธิบดีคนเนี้ย เสร็จแล้วเขาก็บอก ลูกน้องของเขาแหละที่เขากำลังหลงหัวปักหัวปั๊มอยู่เนี่ยนะ บอกให้ตามไป ป๋าอนุญาตให้ลาราชการได้ ก็ปรากฏว่า ไปเจอภาพภาพหนึ่ง อยู่ที่ตู้โทรศัพท์ ที่ประเทศเอธิโอเปีย พี่น้องประชาชนครับ มีการเซลฟี่กัน ระหว่าง ลูกน้องตัวเองที่เป็นเมียเพื่อน นะผู้หญิงคนนี้เขามีสามีแล้ว นะมีสามีอยู่แล้วทำงานอยู่ในหน่วยงานเดียวกับอธิบดีคนนี้เลย นะมีการไปเซลฟี่กัน ที่ประเทศเอธิโอเปีย ปรากฏว่า รูปอธิบดีเนี่ยมันติดอยู่ตู้โทรศัพท์พี่น้องประชาชน มันติดอยู่ตู้โทรศัพท์ บอกว่า ผู้หญิงคนนี้ ที่หน้าตาสะสวยเนี่ย ที่อยู่ในหน่วยงานสังกัดชื่อดังเนี่ย ก็ไปลงในไอจี ปรากฏว่าคนในกรมเนี่ย ทั้งกรม และในกระทรวงเนี่ยทั้งกระทรวงเนี่ย โอ้โหเขาเมาส์กันสนั่นหวั่นไหวว่า เป็นตู้โทรศัพท์ปิดวิญญาณ หูเนี่ยไปล่วงรู้ถึง เบอร์สอง เบอร์สองเนี่ยเป็นอาจารย์ชื่อดัง นะ ก็มาหวด เด็กที่อธิบดีกำลังหลงไหล คลั่งไคล้อยู่ งานการไม่ค่อยทำหรอกอธิบดีคนนี้ นะงานการแม่งไม่เคยทำ นี่ได้ข่าวว่าไปแจกกล้วยอีกแล้วจะขออยู่ต่ออีกปีนึง พี่น้องประชาชนเลยครับว่า หน่วยงานอันนี้ มันทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย นะเห็นผู้บังคับบัญชาตัวเองเนี่ย ไปล่อเมียลูกน้องตัวเอง เขาไม่สามารถรองรับกันได้เลย จึงออกมามาตรการในการต่อต้าน ไม่มีใครสนองนโยบายในการทำงานให้กับอธิบดีคนนี้ จนกระทั่งมีการไปแจกกล้วย ให้ผู้ใหญ่ ก็ขอให้ตัวเองอยู่ต่อ ทั้งที่ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย ทั้งกรมเนี่ยไม่มีใครยอมรับได้แล้วว่า เป็นคนที่ ไม่มีจริยธรรม